ยังให้คำตอบอะไรไม่ได้
ครับขอบคุณมากครับ และนี่เป็นบรรยากาศที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ของวัดพระธรรมกายเองพระสงฆ์รวมถึงลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะครับก็ยังคงมีการปักหลักนั่งสวดมนต์อยู่บริเวณจุดนี้นะครับแต่ว่าตลอดการทำงานก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางวัดเองนะครับมาติดตามสถานการณ์การทำข่าวของเราเช่นกันครับ
ก็เจริญพรญาติโยมทุกท่านอีกครั้งนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เราจะต้อง ลุกขึ้น บ้าง เพราะว่า เราก็นั่งสวดมนต์มาตั้งแต่แปดเก้าโมงจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็
ออกข่าวให้มันจริงๆหน่อยพี่อย่าตี ตีไก่ใส่สีนะครับมันไม่ดีนะครับมันบาปนะครับ
รวมระยะเวลาก็ที่สองชั่วโมงนะ
ช่องของคุณเนี่ยเราแบนไปแล้วนะครับ
ใครที่มานั่งตรงนี้ก็ถือว่าเราได้สวด
นี่
เห็นไหมฮะ
นี่ก็สดๆเลยจากตลาดกลางคลองหลวง
ครับก็ถ้าเกิดให้รายงานต่อไปเนี่ยนะฮะก็ไม่รู้ว่าบรรดาคนที่ปิดหน้าปิดตาปิดตาเนี่ยและเป็นลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายเนี่ยจะทำอะไรเห็นไหมฮะแล้วก็พูดเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้มีข้อมูลไม่ได้เป็นหลักเป็นฐานบอกว่ารัฐบาลอย่าใช้ความรุนแรงเกรงว่ารัฐบาลจะใช้ความรุนแรงไม่ได้ใช้ความรุนแรงอะไรเลย
ไม่มีเลย
นะ
ของวัดพระธรรมกายเองพระสงฆ์รวมถึงลูกศิษย์
ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วล่ะ
ปักหลัก
ที่เราจะต้อง
บริเวณ
ลุกขึ้น
นะครับแต่ว่าตลอดการทำงานก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางวัดเองนะครับมาติดตาม
บ้างนะ เพราะว่า
สถานการณ์การ
เราก็นั่งสวดมนต์มาตั้งแต่แปดเก้าโมงจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็
มันไม่ดีนะครับ
รวมระยะเวลาก็สิบสองชั่วโมงนะ
ช่องของคุณเนี่ยเราแบนไปแล้วนะครับ
ใครที่มานั่งตรงนี้ก็ถือว่าเราได้ทั้งสวดมนต์นั่งสมาธิใครจำได้ว่านั่งสมาธิไปกี่รอบมีคนนับไหม ไม่เคยนับเพราะว่าเราทำกันตลอดเวลา เราสวดมนต์เราไหว้พระเราอธิษฐานจิตเรานึกไปถึงเจดีย์นู่นจริงๆแล้วจะว่าไปแล้วการมารวมประชุมกัน โดยสงบสันติอหิงสาของเราเนี่ย เป็นการรวมประชุมที่น่ารักที่สุดในโลกแล้วนะ ตบมือกันหน่อยสิ ใครยังไม่เคยเดินจงกรมสไตล์ธรรมกายเมื่อกี้ก็ได้เดินแล้วเหมือนธรรมดา ใครบอกว่าวัดพระธรรมกายไม่สอนเดินจงกรมก็คงนะคงจะได้เคลียร์กันแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านก็ได้ทดสูบนะ พอดีว่าในวัดก็ไม่ได้สอนหรอกจ้ะแต่ว่าเนื่องจากว่าหลวงพี่รับบุญพิเศษต้องมีโอกาสได้ สอนชาวต่างชาติบ้างอะไรบ้างเพราะนั้นเขาจะคุ้นกับ walking meditation เราก็ต้องแนะนำวิธีการที่เหมาะสมด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้เนี่ย พวกเราก็จะได้ กลับบ้าน กันหรือไม่นั้นเนี่ย สี่จังหวัดสามกองร้อย ซึ่งทุกท่านก็จะได้มีที่พัก มีผู้มีบุญก็เตรียมให้